เดี๋ยววันนี้นะคะ อีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญค่ะ ใครกำลังมองหาสินเชื่อนะ ตอนนี้ค่ะเขาก็มีการเปิดข้อรับสินเชื่อลดโลกร้อน Decarbonize Loan ปี 2566 แล้วนะคะ เดี๋ยวประเด็นเรื่องนี้ค่ะ เราจะได้รับเกียรติพูดคุยกับคุณอุตสาแก้วละเอียดผู้นากลุ่มส่งเสริมและพัฒนาอุตสาหกรรมสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดนราธิวาสค่ะ ตอนนี้ท่านอยู่ในไซต์ของเราเลยนะคะต้อนรับท่านเข้าสู่รายการค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณสาวนุ้ย คุณดาด้าค่ะ
ค่ะ
ค่ะหัวหน้าค่ะก่อนอื่นค่ะ ขอสอบถามก่อนเลยว่า วัตถุประสงค์ของสินเชื่อลดโลกร้อน Decarbonize Loan เนี่ยค่ะ เรามีวัตถุประสงค์ออกมาเพื่ออะไรคะ
ค่ะโครงการสินเชื่อลดโลกร้อนนะคะ Decarbonize Loan ของกองทุนพัฒนา SME ตามแนวประชารัฐ ซึ่งดูแลโดยกระทรวงอุตสาหกรรมนะคะ
ค่ะ
มีวัตถุประสงค์ก็คือเพื่อสนับสนุนและให้การช่วยเหลือเงินทุนให้กับผู้ประกอบการ SME ค่ะ
อืม
ที่มีความตั้งใจในการดำเนินธุรกิจที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ แล้วก็เพื่อให้บรรลุในเรื่องของเป้าหมายการลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สู่ชั้นบรรยากาศค่ะ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยลดปัญหาโลกร้อนค่ะ
ค่ะ
คุณดาด้า คุณสาวนุ้ย
อ
อืมค่ะทีนี้เราออกมาเพื่อที่จะให้มาดำเนินการลงทุนหรือว่าปรับปรุงกิจการในด้านใดบ้างคะ
ื ม
ค่ะ ผู้ประกอบการที่ขอสินเชื่อนะคะ สามารถนำเงินทุนที่ได้เนี่ยค่ะไปใช้ในส่วนของการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเครื่องจักรเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตให้กับโรงงาน
อืม
หรือใช้ในเรื่องของการลดการใช้พลังงาน
ค่ะ
การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมค่ะ
ค่ะ
เช่น หรือใช้ในเรื่องของการปรับเปลี่ยนอุปกรณ์ การใช้พลังงานไฟฟ้าที่ประหยัดขึ้นค่ะ เช่นอย่าง
อืม
จากเดิมใช้หลอดไฟฟ้า
อืม
แบบธรรมดาก็เปลี่ยนเป็นใช้หลอด LED หรือในเรื่องของการใช้พลังงานทดแทนที่สะอาด
ค่ะ
เช่นการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ในโรงงานอุตสาหกรรมหรือในธุรกิจทั่วไปเลยค่ะ
อืมแสดงว่าหัวหน้าขาส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นพวกโรงงานใช่ไหมคะ
อืม
ส่วนใหญ่ก็ทั้งโรงงาน อุตสาหกรรม ทั้งผู้ประกอบการค้าปลีกค้าส่ง แล้วก็ธุรกิจบริการ
อืม
ธุรกิจโรงแรมใช้ได้หมดเลยค่ะ สามารถยื่นขอสินเชื่อนี้ได้ค่ะ
ค่ะ อืม ทีนี้ในพื้นที่ภาคใต้ของเราเนี่ยค่ะ สัดส่วนของวงเงินที่จะให้สินเชื่อตรงนี้เนี่ย เราได้มีการวางหรือว่ากำหนดไว้ยังไงบ้างคะ
ค่ะก่อนอื่นต้องขออนุญาตบอกอย่างนี้นะคะ ว่าโครงการสินเชื่อลดโลกร้อน Decarbonize Loan เนี่ยมีกรอบวงเงินสินเชื่อทั้งโครงการอยู่ที่ 1,500 ล้านบาทค่ะ ซึ่งจะมีการแบ่งกระจายวงเงินสินเชื่อไปในแต่ละภูมิภาคค่ะของประเทศ
อืม
ซึ่งในพื้นที่จังหวัดภาคใต้นะคะ หรือ 14 จังหวัดภาคใต้เราเนี่ยมีวงเงินสินเชื่ออยู่ที่
ค่ะ
250 ล้านบาทค่ะ
ค่ะ
อืม
250 ล้านบาทในที่นี้หมายถึงว่าผู้ประกอบการในหนึ่งผู้ประกอบการเนี่ยค่ะเขาสามารถกู้สินเชื่อได้จำนวนเท่าไรนะคะหัวหน้าคะ
ได้วงเงินสินเชื่อนะคะเริ่มต้นที่ 1 ล้านบาทค่ะ สูงสุดต่อรายเนี่ยไม่เกิน
อืม
2 ล้านบาทต่อรายค่ะ หรือต่อกลุ่มกิจการค่ะ
อ๋อ
อืม
โอ้
ทีนี้ถ้าเราพูดถึงกลุ่มเป้าหมายหรือว่าผู้ประกอบการหรือประเภทธุรกิจแบบไหนคะที่จะสามารถยื่นขอสินเชื่อลดโลกร้อนนี้ได้อะค่ะ
ค่ะสำหรับผู้ประกอบการเป้าหมายของสินเชื่อนี้นะคะก็จะเป็นผู้ประกอบการทั้งที่เป็นภาคผู้ประกอบการ SME ผู้ประกอบการในเรื่องของการ
ค่ะ
เป็นผู้ผลิตผู้ให้บริการค้าปลีกค้าส่งในกลุ่มอุตสาหกรรมดังนี้นะคะ
อืม
อืม
ค่ะ
หนึ่งก็คือในกลุ่มอุตสาหกรรม BCG ค่ะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ
อืม
Bio Circular Green Economy อะค่ะก็ยื่นขอสินเชื่อได้
ค่ะ
2ในกลุ่มอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลแล้วก็ธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องตลอด Supply Chain ค่ะแล้วก็
อืม
อืม
3เนี่ยเป็นกลุ่มอุตสาหกรรมอื่นๆเลยค่ะที่มีความประสงค์ในเรื่องของการปรับเปลี่ยนกระบวนการดำเนินงานเพื่อการดูแลสิ่งแวดล้อมค่ะ
อืม
แล้วก็ลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สู่ชั้นบรรยากาศค่ะ
ค่ะ
เช่นว่าผู้ประกอบการต้องการปรับปรุงเครื่องจักรนะคะให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นเพื่อประหยัดในเรื่องของพลังงาน หรือในเรื่องของการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์เพื่อ
อืม
ช่วยในเรื่องของการประหยัดพลังงานในสถานประกอบการเช่นกันค่ะ
อืม
ค่ะหัวหน้าค่ะถ้าพูดถึงจำนวนผู้ประกอบการในกลุ่มเป้าหมายที่หัวหน้าได้พูดมาเนี่ยค่ะในภาคใต้ของเราเนี่ยถือว่ามีจำนวนมากน้อยแค่ไหนคะ
อืม
ผู้ประกอบการในจังหวัดภาคใต้นะคะก็ คือมีเยอะอะค่ะมีทั่วไปเลยทั้งผู้ประกอบการที่เป็นภาค
อืม
ผู้ผลิตสินค้าทางการเกษตรหรือในเรื่องของผู้ประกอบการให้บริการธุรกิจโรงแรมที่พัก
ค่ะ อืม
หรือธุรกิจบริการอื่นๆนะคะหรือในเรื่องของธุรกิจอื่นๆเลยที่เป็นค้าปลีกค้าส่งเหล่านี้ค่ะ
ค่ะ
ถ้าผู้ประกอบการมีความต้องการที่จะ ในเรื่องของสินเชื่อ ที่จะไปปรับปรุงกิจการในเรื่องของการ ลดโลกร้อนการประหยัดพลังงาน
ค่ะ
ที่จะช่วยเหลือในเรื่องของ ไม่ ลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์อะค่ะก็สามารถที่จะยื่นขอสินเชื่อนี้ได้ค่ะ
อืมหัวหน้าค่ะถ้าพูดถึงเนี่ยทำไมสินเชื่อตัวนี้ถึงมีความสำคัญมากต่อผู้ประกอบการในปัจจุบันน่ะค่ะ
อืม ค่ะโดยเฉพาะในส่วนของอุตสาหกรรมค่ะ
ค่ะต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่ากระทรวงอุตสาหกรรมเรานะคะมีนโยบายในเรื่องของการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
แล้วก็ณปัจจุบันเนี่ยค่ะปัญหาภาวะโลกร้อนแล้วก็ปัญหาการเปลี่ยนแปลงทางสภาพภูมิอากาศที่รุนแรงส่งผล
ค่ะ
อืม
ให้เกิดภัยธรรมชาติต่างๆเกิดขึ้นรุนแรงแล้วก็บ่อยครั้งอะค่ะ
ค่ะ อืม
ทั้งยังเป็นส่วนที่จะเพิ่มต้นทุนการผลิตให้กับผู้ประกอบการ ฉะนั้นในเรื่องของสินเชื่อลดโลกร้อนเนี่ยค่ะก็จะไปส่งเสริมให้เกิดการลงทุนในธุรกิจที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
แล้วก็ช่วยให้ผู้ประกอบการไทยนะคะสามารถปรับปรุงประสิทธิภาพการผลิต
อืม
เพื่อลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการบรรเทาผลกระทบจากภาวะโลกร้อนได้ค่ะ
ค่ะฟังมาถึงตรงนี้
อืมนี่เราได้รู้ความสำคัญไป
ใช่ค่ะฟังมาถึงตรงนี้แล้วผู้ประกอบการที่ฟังอยู่อาจจะอยากจะทราบรายละเอียดเพิ่มเติมอยากให้หัวหน้า
ค่ะ
ค่ะ
ได้อธิบายในเรื่องของวงเงินสินเชื่อนี้ว่ามีการจะต้องเริ่มต้
ค่ะ
เท่าไรสูงสุดเท่าไร
นได้เท่าไรสูงสุดได้เท่าไรรวมถึงในเรื่องของดอกเบี้ยแล้วก็ระยะเวลาในการกู้ด้วยค่ะ
ค่ะสินเชื่อนี้นะคะเป็นสินเชื่อระยะยาวค่ะซึ่งวงเงินสินเชื่อที่จะให้กับผู้ประกอบการนะคะขั้นต่ำอยู่ที่1ล้านบาทค่ะสูงสุดไม่เกิน20ล้านบาทต่อรายหรือต่อกลุ่ม
ค่ะ
อืม
กิจการนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งอัตราดอกเบี้ยค่ะ 1-3 ปีแรกคิดอัตราดอกเบี้ยร้อยละ3ต่อปีค่ะแล้วก็
ค่ะ
อืม
ในปีที่4เป็นต้นไปเนี่ยคิดอัตราดอกเบี้ย MLR ต่อปีค่ะ ซึ่งเป็นอัตราดอกเบี้ยที่ทางธพวเรียกเก็บจากลูกค้ารายใหญ่ชั้นดีหรือว่าเครดิตดีอะค่ะ
อืม
อืม
ส่วนระยะเวลาในเรื่องของการผ่อนชำระนะคะระยะเวลากู้สูงสุดเนี่ยไม่เกิน 7 ปีค่ะ
ค่ะ
อื
อืม
นี่กู้สูงสุดก็คือ7ปีนะคะทีนี้หัวหน้าค่ะในส่วนของคุณสมบัติของผู้กู้หรือว่าขนาดของผู้ประกอบการรวมถึงหลักประกันเนี่ยค่ะอยากให้หัวหน้าได้อธิบายในส่วนนี้ด้วยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ในส่วนของคุณสมบัติผู้ที่มีสิทธิ์ขอกู้กองทุนนี้ได้นะคะ หรือโครงการสินเชื่อลดโลกร้อนได้ก็เป็นผู้ประกอบการ
ค่ะ
SME ที่เป็นนิติบุคคล
อืม
สัญชาติไทยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีขนาดกิจการ ถ้าเป็นกิจการประเภทผลิตสินค้า หรือให้บริการเนี่ยมีการจ้างงานไม่เกิน 200 คนค่ะ
อืม
หรือมีมูลค่าสินทรัพย์ถาวรไม่รวมที่ดินไม่เกิน 200 ล้านบาทค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
สำหรับกิจการที่เป็นประเภทค้าปลีกค้าส่งนะคะ ก็จะเป็นขนาดกิจการที่มีการจ้างงานไม่เกิน 50 คนค่ะ แล้วก็มีมูลค่าสินทรัพย์ถาวรไม่รวมที่ดินไม่เกิน 100 ล้านบาทค่ะ
อื
อืม
ม
ค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะ ในเรื่องของการดำเนินธุรกิจนะ ผู้ประกอบการที่ยื่นกู้ได้เนี่ย ก็ต้องดำเนินธุรกิจมาแล้วไม่น้อยกว่า 3 ปีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
โดยสามารถนับรวมประสบการณ์บริหารของ ผู้ประสบการณ์บริหารธุรกิจของผู้บริหารได้ค่ะ
อืม
เช่นว่ากรณีว่าธุรกิจเนี่ยจดทะเบียนนิติบุคคลมาแล้วน้อยกว่า 3 ปีนะคะ แต่ผู้บริหารของธุรกิจเนี่ยมีประสบการณ์ในการบริหารธุรกิจมาก่อน
ค่ะ
ก็สามารถนำในส่วนนี้มานับรวมได้ค่ะ ต่อ
ค่ะ
อืม
ไปนะคะ
ค่ะ
ไม่เป็น NPL ค่ะ ในที่นี้ก็หมายถึงว่าผู้ประกอบการณวันที่ยื่นของกู้อะค่ะ ไม่เป็น NPL หรือถูกดำเนินคดีณวันที่ยื่น
อืม
ขอเข้าร่วมโครงการค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ในส่วนข้อที่ 5 นะคะ มีประวัติการชำระหนี้ปกติ แล้วก็ไม่มีหนี้ค้างชำระกับสถาบันการเงินณวันที่ยื่นขอสินเชื่อค่ะ ส่วนในข้อ
อืม
อืม
ที่ ต่อไปนะคะ ก็คือ
ค่ะ
ต้อง ผู้ที่ยื่นขอสินเชื่อนะคะ ต้องไม่อยู่ระหว่างการยื่นความประสงค์ ขอสินเชื่อ หรือว่าอยู่ระหว่างการได้รับความช่วยเหลือด้านการเงินหรือสินเชื่อจากกองทุนส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม
ค่ะ
อืม
หรือว่าจากเงินทุนหมุนเวียนเพื่อการส่งเสริมอาชีพอุตสาหกรรมในครอบครัวและหัตถกรรมไทยค่ะ ซึ่งส่วนนี้ก็จะปล่อยโดยศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมล่ะค่ะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือไม่เป็นผู้ที่ได้รับสินเชื่อจากกองทุนพัฒนา
ค่ะ
SME ตามแนวประชารัฐมาก่อนค่ะ
อืมนี่ก็จะได้รู้ไปนะคะว่าคุณสมบัติของคนที่จะกู้ได้เนี่ยต้องเป็นยังไงถ้าหากว่าใครฟังแล้วว่าเออฉันกู้ได้ทีนี้ขั้นตอนต่อไปค่ะหัวหน้าขาในส่วนของการยื่นขอสินเชื่อเนี่ยค่ะต้องมีขั้นตอนการยื่นยังไงบ้างคะ
อืม ค่ะ อืม ใช่ค่ะ ค่ะ
ค่ะในส่วนของขั้นตอนนะคะ ก็คือผู้ประกอบการที่มีความประสงค์ยื่นขอสินเชื่อค่ะ ก็จะต้องไปลงทะเบียนเป็น ลงทะเบียนสมาชิกในระบบ
ค่ะ
iIndustry ของกระทรวงอุตสาหกรรมก่อนค่ะ แล้วก็หลังจากเข้าไปเป็นสมาชิกสมัครเพิ่มกิจการแล้วอะค่ะ
อืม
ก็จะเข้าไปในหัวข้อของ Digital Service แล้วก็ขอสินเชื่อกองทุนค่ะ แล้วก็สามารถที่จะยื่นขอสินเชื่อผ่านระบบออนไลน์ได้เลยค่ะ
อืม
ค่ะคุณน้าค่ะอีกหนึ่งเรื่องที่เรียกว่าน่าจะสำคัญด้วยนั่นก็คือหลักประกันผู้ที่จะยื่นกู้เนี่ยจะต้องมีอะไรมาเป็นหลักประกันในการยื่นกู้บ้างคะ
ค่ะ หลักประกันในส่วนแรกนะคะ ก็คือให้กรรมการผู้มีอำนาจลงนาม และหรือผู้ถือหุ้นรายใหญ่ และหรือผู้ที่ได้รับประโยชน์จากสินเชื่อเป็น
อืม
ค้ำประกันเต็มวงเงินที่ได้รับอนุมัติค่ะ
ค่ะ
ตัวที่สองค่ะ
อืม
ตัวที่สองก็คือผู้ยื่นกู้ก็ต้องมีหลักประกันตามหลักเกณฑ์ของธนาคารพัฒนา ตามหลักเกณฑ์ของ SME Bank อะค่ะ ไม่
อืม
ค่ะ
ว่าจะเป็นในเรื่องของที่ดินสิ่งปลูกสร้าง ที่ดิน
ค่ะ
อืม
พร้อมสิ่งปลูกสร้าง เครื่องจักรหรือกรรมสิทธิ์ในห้องชุด ตัวนี้ก็สามารถนำมาเป็นหลักประกันได้ค่ะ
อืม
อืม
ส่วนที่3นะคะ กรณีที่ มีการนำเงินไปลงทุนในเครื่องจักรหรือยานพาหนะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ให้มีการจดทะเบียนหลักประกันทางธุรกิจเต็มวงเงินที่ได้รับอนุมัติค่ะ
อืม
อืม
ส่วนที่4ค่ะ ถ้ากรณีที่นำเงินไปลงทุนในอาคาร สิ่งปลูกสร้าง เครื่องจักร ยานพาหนะเนี่ย ก็ให้ผู้ที่ยื่นกู้ต้องทำประกันภัยตลอดอายุสัญญาค่ะ
อืก็มีทั้งหมด
อืม
4 หลักประกันด้วยกันนะคะ
ค่ะหลังจากที่เรายื่นกู้ตามขั้นตอนของการยื่นกู้สินเชื่อแล้วเนี่ยค่ะจะใช้เวลา
ค่ะ
ระยะเวลาเนี่ย
ระยะเวลาสักเท่าไรถึงจะสามารถได้สินเชื่อนี้มาอนุมัติมา
อนุมัติค่ะอนุมัติ
ค่ะ อย่างผู้ประกอบการกรอกเข้าสู่ระบบออนไลน์เพื่อยื่นขอสินเชื่อในวันนี้นะคะ ทางเจ้าหน้าที่ของสำนักงานอุตสาหกรรมก็จะเข้าไปตรวจในเรื่องของคุณสมบัติ
ค่ะ
คำขอสินเชื่อวัตถุประสงค์การขอสินเชื่อเป็นการตรวจคุณสมบัติเบื้องต้นนะคะระยะเวลานี้เราก็จะใช้ระยะเวลาประมาณ
ค่ะ
7 วันนะคะ หลังจากนั้นเมื่อตรวจสอบเอกสารว่าผู้ประกอบการที่ยื่นขอกู้เนี่ยมีเอกสารครบถ้วนนะวัตถุประสงค์เป็นไปตามหลักเกณฑ์ของกองทุน
อืม
เราก็จะรวบรวมเข้าสู่ คณะอนุกรรมการบริหารกองทุนพัฒนา SME ตามแนวประชารัฐประจำจังหวัด ซึ่งมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานนะคะเพื่อพิจารณาคุณสมบัติในเบื้องต้น
ค่ะ อืม ค่ะ
ถ้าผ่านในขั้นตอนนี้นะคะ ทางสำนักงานก็จะให้แจ้งเป็นหนังสือให้กับผู้ประกอบการ เพื่อที่จะยื่นคำขอสินเชื่อฉบับจริง
ค่ะ
พร้อมกับเอกสารหลักฐานที่สำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดนั้นๆที่ยื่นขอกู้อะค่ะ
ค่ะ
อืม
แล้วทางสำนักงานก็จะรวบรวมเอกสารคำขอสินเชื่อนี้ค่ะ ไปให้ SME Bank ค่ะ ซึ่งเป็น
อืม
อืม
หน่วยงานร่วมนะคะ ในการพิจารณาความเป็นไปได้ของโครงการที่
ค่ะ
ยื่นขอกู้อะค่ะ แล้วก็วิเคราะห์ศักยภาพของผู้ประกอบการ ถ้าผ่านจาก SME Bank ไปแล้วอะค่ะ ได้รับอนุมัติ ก็จะได้รับอนุมัติสินเชื่อ
ค่ะ
แล้วก็ทำสัญญาแล้วก็บวกจ่ายให้กับผู้ประกอบการที่ยื่นขอกู้อะค่ะระยะเวลาก็น่าจะ 2-3 เดือนนะคะทั้งนี้
อืม
อืม
ทั้งนั้นนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับ ความพร้อมของผู้ประกอบการในการ
ค่ะ ยื่นเอกสาร
ยื่นขอกู้เอกสาร แล้วก็ความ
อืม
อืม
พร้อมในการลงทุนของผู้ประกอบการด้วยค่ะ
อืม
อืมค่ะ ทีนี้หัวหน้าขาจากการที่เราประเมินเนี่ยค่ะ เราคาดการณ์ไว้ว่าในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยค่ะ สินเชื่อนี้เนี่ยจะเป็นมีผลตอบรับยังไงบ้างคะ
ก็ผลนะคะก็คิดว่าจะช่วยผู้ประกอบการนะคะที่ จะได้ปรับผู้ประกอบการไทยจะได้ปรับตัวธุรกิจได้เร็วขึ้นเพิ่มโอกาสทางธุรกิจในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้เราอะนะคะมีธุรกิจที่หลากหลายไม่ว่าจะเป็น
อืม ค่ะ
ในเรื่องของอุตสาหกรรมในเรื่องของแปรรูปเกษตรในเรื่องของธุรกิจโรงแรมที่พักให้บริการรีสอร์ทหรือการบริการต่างๆนะคะแล้วก็ธุรกิจค้าส่งค้าปลีกซึ่งถ้าผู้ประกอบการได้
ค่ะ อืม
ขอสินเชื่อตัวนี้นะคะก็จะช่วยในเรื่องของผู้การลงทุนของผู้ประกอบการที่เสียดอกเบี้ยต่ำแต่ก็จะช่วย
อืม
แล้วก็ช่วยในเรื่องของการปัญหาการลดโลกร้อนได้ด้วยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ มาถึงตรงนี้นะคะอยากให้หัวหน้าได้ชี้ให้เห็นหน่อยค่ะว่าสินเชื่อลดโลกร้อนหรือว่า Decarbonize Loan นี้น่ะจะส่งผลดียังไงต่อผู้ประกอบการไทยและมันจะสามารถต่อยอดมาตรฐานสู่การส่งออกได้ยังไงบ้างคะ
ส่งผลดีกับผู้ประกอบการไทยแน่นอนค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
กรณีที่เป็นผู้ประกอบการส่งออกด้วยแล้วนะคะเนื่องจาก ทั่วโลกนะคะก็จะตั้งกติกาในเรื่องของการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะคะ
ค่ะ
ซึ่งมาตรฐานส่วนตัวหนึ่งที่จะ มาในเรื่อง กำกับดูแลในเรื่องของสินค้า
ค่ะ
อืม
ที่ลดโลกร้อนเช่นในเรื่องของมาตรฐานฉลากคาร์บอนนะคะที่จะแสดง
ค่ะ
ซึ่งฉลากคาร์บอนเนี่ยค่ะก็จะแสดงการผลิตสินค้าที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ
ค่ะ
เพื่อให้ผู้บริโภคเนี่ยสินค้าได้ทราบว่ากระบวนการผลิตสินค้าของผู้ประกอบการเนี่ยมีการลดการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกปริมาณเท่าใดต่อหน่วยการผลิตซึ่งตัวนี้ค่ะก็จะเป็นตัวการันตีให้กับ ผู้ประกอบการนะคะ
ค่ะ
ที่ผลิตสินค้าส่งออกต่างประเทศนะคะว่า สินค้าที่ผลิตออกมาเนี่ย
ค่ะ
ไม่เป็นการทำลายสิ่งแวดล้อมหรือลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกค่ะ
อืม
สุดท้ายค่ะหัวหน้าค่ะอยากจะให้หัวหน้าได้ฝากเชิญชวนพี่น้องประชาชนค่ะในร่วมของการเปิดรับขอสินเชื่อลดโลกร้อน
อืม
Decarbonize Loan ปี 2566 ค่ะ
ค่ะก็สินเชื่อลดโลกร้อนนะคะของกระทรวงอุตสาหกรรมเราก็ปล่อย สินเชื่อมาตั้งแต่วันที่ 26 กันยายนที่ผ่านมานะคะซึ่งข
ค่ะ
ณะนี้ก็ยังปล่อยสินเชื่ออยู่ก็เชิญชวนให้ผู้ประกอบการนะคะทั้ง3จังหวัดชายแดนภาคใต้แล้วก็14จังหวัดชายแดนภาคใต้เลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ที่จะยื่นขอสินเชื่อนะคะซึ่งสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะได้ที่กลุ่มส่งเสริมอุตสาหกรรมสำนักงานอุตสาหกรรม จังหวัดทุกจังหวัดค่ะ
นี่นะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณหัวหน้ามากๆเลยค่ะที่มาพูดคุยแล้วก็ชี้แจงรายละเอียดของเราในวันนี้นะคะขอขอบคุณหัวหน้ามากๆเลยค่ะ
ค่ะ อืม ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ